สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับว่าหลังจากนี้ได้มีโอกาสสูงมาก ที่คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้ที่ได้มาเอเคในตอนล่าสุดเนี่ย หลังจากนี้พวกเขาทั้งสองคน แล้วก็เหล่าสมาชิกคนยักษ์ที่อยู่ในเรือของเขาเนี่ย หลังจากนี้พวกเขาน่าจะได้กลายเป็นกองเรือของกลุ่มหมวกฟางที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็กลายเป็นกองเรือคนยักษ์ที่เป็นกลุ่มที่2ในกองเรือกลุ่มหมวกฟางก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่ากองเรือกลุ่มหมวกฟาง มันก็จะมีกลุ่มคนยักษ์รุ่นใหม่ที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั่นคือ2คนยักษ์ที่เป็นพวกพ้องและเพื่อนของกลุ่มหมวกฟางมาตั้งแต่ในเรื่องช่วงแรกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าที่2ตัวละครนี้ พวกเขานั้นจะกลับมามีบทบาทและได้เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตลอด100 ปีที่ได้มีการผ่านมาเนี่ย คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นไม่ได้ออกเรือและไม่ได้เป็นโจรสลัดในช่วงเวลาเหล่านั้น ซึ่งนั่นก็เพราะว่าดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นต่อสู้กันมาตลอด จนถึงวันที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้ไปเจอพวกเขา แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เราได้เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น จนท้ายที่สุดดอลลี่และก็โบกี้ก็ได้กลายเป็นพวกพ้องกลุ่มหมวกฟาง และพวกเขานั้นก็ได้ช่วยเหลือลูฟี่จากปลาทองยักษ์ในตอนนั้น และนั่นก็เลยกลายเป็นการปูเรื่องราวในอดีตนะว่าดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขานั้นคือพวกพ้องกลุ่มหมวกฟาง แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด ดูเหมือนว่าในตอนนี้น่าจะมีเหตุผลใหม่และก็เหตุผลเพิ่มเติมนะฮะที่มาทำให้คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยต้องมาที่เอเคแล้วก็ช่วยเหลือพวกลูฟี่ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะ ซึ่งดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยก็ได้พูดเรื่องราวพวกนี้ออกมาเองนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ลูฟี่เนี่ยเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะ เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญต่อพวกเขา จนขนาดที่ว่าดอลลี่และก็โบกี้ที่ไม่ได้แล่นเรือโจรสลัดมาเป็นร้อยปี พวกเขานั้นต้องออกเรือแล้วก็ต่อสู้บัตเตอร์คอรัฐบาลโลก และก่อนหน้านี้ก็จะมีจุดเชื่อมโยงนะว่าเหล่าคนยักษ์พวกเขานั้นมีเทศกาลหนึ่งนั่นคือเทศกาลในการบูชาดวงอาทิตย์ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้อาจจะเชื่อมโยงกันว่าดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขาอาจจะรู้จักเทพดวงอาทิตย์นิกะมาตั้งนานแล้วผ่านทางเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชาเทพดวงอาทิตย์ และนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเหล่าคนยักษ์กับดอลลี่และก็โบกี้อาจจะเป็นเหมือนกับบัคคาเนียที่พวกเขานั้นเฝ้ารอเทพดวงอาทิตย์นิกะมาตลอด และใบประกาศจับของลูฟี่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปลูฟี่ในร่างเกียร์5ที่ใช้พลังนิกะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยถึงได้มาที่เอเคเพื่อช่วยเหลือพวกลูฟี่ใช่ไหมฮะ และถ้าเกิดดอลลี่และก็โบกี้พวกเขาทั้งคู่นั้นเฝ้ารอการกลับมาของนิกะเหมือนกันเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าพวกเขาต้องการอะไรจากนิกะ เพราะว่าเรื่องราวที่เล่าก่อนหน้านี้นี่คือนิกะเขานั้นจะกลับมาเพื่อปลดปล่อยเราผู้คน ซึ่งมันก็ทำให้น่าคิดนะว่าเหล่าคนยักษ์รวมถึงดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นเฝ้ารอให้นิกะมาปลดปล่อยอะไรพวกเขาหรือไม่ หรือว่าความจริงแล้วพวกเขาเนี่ยเฝ้ารอการกลับมาของนิกะเพื่อจะได้สานต่อการต่อสู้เรื่องราวในอดีตหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่แน่นะว่าเหล่าคนยักษ์พวกเขาน่าจะอยู่ฝ่ายเดียวกับจอบาคนก่อน แล้วก็อยู่ฝ่ายเดียวกับอาณาจักรโบราณก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเพราะคนยักษ์เนี่ยพวกเขาเนี่ยมีอายุยืนยาวเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแค่ 800-900 ปีก่อนเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เวลาที่มันยาวนานขนาดนั้นสำหรับเหล่าคนยักษ์ มันก็เลยทำให้คิดได้นะว่าการที่ลูฟี่เขาได้มีพลังของนิกะและก็เป็นจอบาที่กลับมา และแถมลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางเนี่ยยังเป็นพวกพ้องของดอลลี่และก็โบกี้อีกด้วย ซึ่งเหตุผลพวกนี้ก็น่าจะเพียงพอให้คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขานั้นจะเข้าช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้และพวกเขาเนี่ยก็จะได้เข้าร่วมในสงครามใหญ่รัฐบาลโลกหลังจากนี้ด้วยนะฮะและจากเหตุผลพวกนี้ก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้รวมถึงลูกเรือคนยักษ์ที่อยู่ในเรือลำนั้นเนี่ยหลังจากนี้พวกเขาเนี่ยจะได้กลายเป็นกองเรือกลุ่มหมวกฟางที่จะได้กลายเป็นกองเรือที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็เป็นกองเรือใหม่ที่จะนำพากลุ่มหมวกฟางเนี่ยไปยังเอลบาฟที่เป็นเกาะคนยักษ์อีกด้วยเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าการที่ในตอนนี้ฮับผู้เฒ่าเนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวและก็ได้ปะทะกับพวกลูฟี่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นศึกการต่อสู้กับรัฐบาลโลกในอนาคตเนี่ยอีกไม่นานมันก็น่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นการที่กลุ่มหมวกฟางจะมีกองเรือเพิ่มเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการมาของดอลลี่และก็โบกี้ในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้พวกเขาอาจจะได้เข้าร่วมกับกองเรือกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ได้กลายเป็นกองกำลังใหม่ในการต่อสู้รัฐบาลโลกของพวกลูฟี่หลังจากนี้นะฮะเพราะว่าการที่ดอลลี่และก็โบกี้ในพวกถึงเทพนิกาขนาดนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะได้เข้าร่วมและก็ได้ช่วยเหลือพวกลูฟี่หลังจากนี้นั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ